สำหรับข้อที่2นะครับผมมองว่าเราจะต้องทำแบรนด์ให้เป็นทรัพย์สิน นะไม่ใช่แค่ชื่อร้าน คือต้องบอกว่าในยุคที่เนี่ยอย่างผมเองเนี่ยผมลุกขึ้นมาทำคลิปผมทำมาได้เกือบ2ปีแล้วจริงๆก็2ปีแล้วแหละ ก็ยังไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะฮะในจุดที่มีคนเริ่มรู้จักพอสมควรนะฮะก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ทั้งติดตามคอมเมนต์กดแชร์ทำให้ผมเองก็เริ่มมีฐานแฟนเยอะพอสมควรนะฮะเราสื่อสารแบบตรงไปตรงมาแนะนำให้ความรู้นะฮะ กลายเป็นว่าคนที่มาติดตามเนี่ย นะฮะเป็นทรัพย์สินทรัพย์สินคืออะไร คือเรามองว่า จะมากดไลค์กดคอมเมนต์เนี่ยหรือแม้เขาจะไม่ได้จ้างเราทำงานนะฮะแต่สุดท้ายผมเองเนี่ยผมมีฐานแฟนขนาดนี้นะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมไม่ว่าจะเป็นทำธุรกิจดีลงานหลายๆอย่างตอนนี้ มันเหมือนผมมีกระเป๋ามันเหมือนมีเครดิตหรือมีความน่าเชื่อถือประมาณหนึ่งอะที่ผมจะสามารถดีลกับใครก็ได้ แม้กระทั่งเอางี้ขนาดผมมี follower ผมมีก็ประมาณแค่100,000เนี่ย ผมไปเมืองจีนเนี่ย ผมยังสามารถโชว์แล้วผมก็ดิว ในเงื่อนไขที่เรียกว่าก็ดีกว่าปกติที่ไม่มีเห็นภาพไหมครับเพราะฉะนั้น การที่เราเนี่ยเปลี่ยนแบรนด์จากแค่โลโก้เฉยๆนะฮะการที่เราคิดชื่อแบรนด์ขึ้นมาคิดโลโก้สวยๆเก๋ๆต้องทำ cool ๆเฉยๆนะฮะเราทำให้มันมีมูลค่ามากกว่านั้นนะโดยการ เปลี่ยนเป็นการให้คุณค่าให้ความรู้ให้คำแนะนำทำให้ฐานแฟนมันขยายมันเหนียวแน่น นะฮะหรือแม้กระทั่ง การสร้างผลงานต่างๆเนี่ยผมมองว่าไอ้ตรงนี้แหละมันจะทำให้ ทุนจีนคนจีนนะฮะไม่ว่าเขาจะมาขย่มเรายังไงเนี่ยผมว่าเราเอาเราไม่ลงแน่นอนนะฮะผมก็ยังมั่นใจอย่างนั้นว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแสดงความเชี่ยวชาญของเราออกมาได้เด่นชัดเจนว่าเราเชี่ยวชาญเรื่องอะไรแล้วคนที่ต้องการจ้างเรา ในเรื่องนั้นๆเนี่ย ผมว่านะ เขาต้องจ้างคุณแน่นอนดังนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับวันนี้ถ้าเกิดคุณยังรู้สึกว่าการทำตกแต่งบ้านทำ interior คุณยังไม่ niche มากพอเนี่ยคุณอาจจะต้องเลือกให้ niche แล้วคุณก็ให้ความรู้ทำแบรนด์สร้างแบรนด์สร้าง personal brand ออกมาให้เชี่ยวชาญให้มันแตกต่างให้มัน peak ให้มันเด่นมาเลยว่าคุณถนัดอันไหนถนัดบ้านถนัดคอนโดถนัดร้านค้าบ้านก็แบ่งเป็น tier อีกใช่ไหมสไตล์ก็ได้คือผมมองว่ายุคนี้คุณสามารถเริ่มต้นวันไหนก็ได้เพราะมันคือวันของคุณแค่หยิบโทรศัพท์มาตั้งแล้วก็อัดบันทึกเท่านั้นเองจบแล้วขอให้โชคดีครับ